ก็ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่ในงานเออ งานอะไรนะ
กาลิน่าฮอนนะครับกาลิน่าอ่ะ
เออ <laughs> เออไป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 
<laughs>
นะอยู่กับเอ่อเดอะโทนี่นะที่เคยเล่น HoN ด้วยกันนะ ถ้าใครเคยดู คลิปก็จะรู้นะฮะแล้วนี่เราจะโดดลงตรงนี้ไปเลยเหรอ
โอ้มีทางลงครับมีทางลง
เอ้ยไม่ต้องแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาจริงอ่ะ
เอ้ยเรามาเอ้ยเราต้องให้เกียรติสถานที่หน่อยนะ
<laughs> มันสูงเกินไป
ให้เกียรติสถานที่หน่อยนะ โอ้โหดูดูข้างหลังไม่มีอะไรเลยนะ เกือบติดมึงแล้วเนี่ย <laughs> ติดเปล่าไม่รู้ไม่เป็นไรนะ ไม่ซีเรียส
อันนี้เข้าทางฟีฟ่านะครับ
โอเค เราจะเออมันมีอยู่สองทางฮะแล้วมันจะมีป้าย ทางหนึ่งจะเป็น นะครับ ทางหนึ่งจะเป็นป้ายฟีฟ่าสามอีกทางหนึ่งเป็นป้ายฮอนนะครับ คือเราแบบเออเราเออไม่ไม่ไปทางนั้นหรอกเอออะไรเนี่ย
ติดหน้า ติดหน้ากูไปแล้วคือหันห้อง
โอ้เต็มเลย
ติด
โอเคเอ่อตอนนี้เวลา เท่าไหร่วะเนี่ย สิบสามสิบสามนะ
สิบสามสิบสามเป็นเลขสวยนะครับ
นี่สิบสามเอาไม่ทันแล้ว โอเคก็
ข้างหน้าจะมีบูธ
อ่าเราก็จะเห็นนะครับ ข้างในก็จะเป็นฟีฟ่าผู้ เวลาประมาณบ่ายโมงก็ผู้คนก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะ โอเคครับ เราก็ได้ยินเสียงพี่แว่น เอ่อพี่แว่นพี่บาสพี่แว่น เอฟ พี เอส หรือพี่แว่นพาเจ๊งหรือพี่บาสอะไรก็ตามนะเนี่ยได้ยินเสียงพี่แกพากอยู่นะ โอเค ตรงนี้ก็เป็นลงทะเบียนใช่ไหม
ใช่
เออเพิ่งมา <laughs> เพื่อนโทรตามหลายคนละเพิ่งมานะ เข้าไปดูข้างในหน่อย โอเค
มาที่เสร็จครับ
เห็นแชมป์ฟีฟ่านะ
สาดสู้ได้มาครับก็
เอเลี่ยนจี๊ดอ่ะ
อ่า
โดนทิ้งอีกครั้งหนึ่งนะ
เออ แต่ตอนนี้ไปไหนแล้วไม่รู้นะ
ชิคเก้นบ๊อบ
ไม่รู้เหมือนกันคงจะไปพักผ่อน
นาทีที่สี่สิบเข้าไปแล้วครับท้ายครึ่งแรกนะครับผม
รอรอบชิง
เป็นโรดริเกสครับ
เฮ้ยแหลก
ชาติดูที่ความไวแล้วโอ้โห
แหลก เกิดอาการแหลกนะไม่รู้ทำไม
ทีนี้ บอลมาที่โรมาริโยของทางบริษัทครับโอ้โหโล่งแล้วฮะทีนี้
เนื่องจากเป็นพื้นที่มืดนะครับเลยทำให้แหลก
จะเล่นท่าอะไรก็แล้วแต่ท่านเลยนะฮะ
อ๋อ เวลา
รอรอเพื่อนครับ
แหลกนะแหลก
เลื่อนมาที่ยาย่าครับ ยาย่าจ่ายโอ้โหเสียง่าย
โอเค มีเลเซอร์ มีนู่นมีนี้
แล้วก็เสียง่ายเหมือนกันนะที่เป็นบ๊อบบอลมาที่ดิมาเรียครับ อ๋อ ไม่ถึงครับ
เวลาส่องกล้องไปที่จอคอมพิวเตอร์ จอมันเป็นแสงอะมันจะแหลกนะ
เป็นการ
ไม่รู้ทำไมนะ
แรกของเกมนี้นะ กล่าว
อ่า ตรงนี้ก็เป็น
ช่วงบ่ายวันนี้นะเรามีการแข่ง
เป็นกิจกรรมฮอนนะ
สามลายสามนะฮะ
ไม่รู้จะเข้าไปทำอะไรดีเอ้ยไปไปกบดานอยู่ตรงที่มืดก่อน
น้องที่เล่นฟีฟ่าลายสาม ไอดอลฟีฟ่าไอดอลนี่
กบดานอ่ะ
เห็นจากหน้าสนามบ้างการแข่งบ้างครับวันนี้ฮะมากันครบทุกคนนะฮะทุกทีม
กระตุกมาก ไม่รู้ทำไม
ทีมงานก็บิวให้
อันนี้อะไรเนี่ย
นักกีฬามากันครบหมดเลยนะฮะ
อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้ไปบังคับกันอีท่าไหน
ปักไม้ ปักไม้เสียบไม้
แล้วโรนัลโญ่ลูกนี้มาชิปไหมไม่ชิปโอ้โห
หนึ่งถึงแปด ไม่รู้ทำไมนะ
นะฮะ
โอเคเรา
บอลล้มตัวรับไม่ได้ควายนะผม
เราจะมาดูไอ้ อ่ะ เราลองมาดูกว้างๆกัน
สี่สิบห้านาที โอ้
เห็นไหมไม่เห็นนะครับจอขาว
น่าจะได้ประตูขึ้นนำนะฮะโรนัลโญ่นี้
เห็นไหมก็เห็นนะ เออจะ
เร็วครับเรอัลมาดริดกลับมา
อะไรก็ไม่รู้นะ
โมซาร์ทครับมีโอกาสยิงเขาบอลสี่ครั้งนะฮะ
ทางขวาก็ อันนี้เป็นบูธฟีฟ่านะครับ
เป็นประตูสาม
ก็จะเป็นเอ่อลงทะเบียนแข่งบ้างอะไรบ้างนะตรงนี้นะตรงนี้
เดี๋ยวชิคเก้นบ๊อบครับมีโอกาสยิงหนึ่งครั้งยิงไปหนึ่งลูกนี้ครับ
ถ้าเป็นทางซ้ายก็เป็น
ลูก้าโทนี่
เอ่อโซน
ยิง
HoN
เบาๆสบายๆผู้ดีเลยฮะแล้วอองลีครับมือเท้าเอวครับ
มันจะมีบูธ มีบูธ G View นะ
ถอยเท้านิดหน่อยแล้วก็ตัดบอลเข้าไป
คือจะเข้าไปถ่ายหมดก็ไม่ไหวนะมันกล้องมันเออครับ
ลูกนี้ฮะเมโรเกสเล่นกับคุณครับคุณยิงชนเสาแล้วก็โรดริเกสตามมาซ้ำอีกทีนึงนะฮะ
<laughs> อ่ะเนี่ย G View มี เอ่อ เขาเรียกว่าวะ T T Sport หรือ Thermaltake นะ
แล้วนี้ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วก็ Razer Roccat
ลูก้าโทนี่ครับตบลูกนี้ได้สวยครับฮึบมาหายเลยนะฮะเข้าไปในก้นกระข่าย
เอ่อ อ่าซี ดีอาร์ นะฮะ มี Olution นะตรงนี้เองตรงนี้เราไปยืนอยู่หลังเขานะอันนี้อันนี้เป็นเกม
มาชมครึ่งหลังกันต่อ
เกมเอ่อเขาว่าเกมโทรศัพท์เป็นแอปพลิเคชัน
มีเปลี่ยนตัวครับอ้าวเอาคุณออกซะแล้วนะฮะ
จากทาง Garena เลยก็คือ Hero of Mid War
ก็เป็นเอเดนฮาซาเข้ามากับไอ้ไอ้แมลงสาบนะฮะดีดีดอกบา
นะ อ่าตรงนี้ก็เป็น อินเทอร์เน็ตหรือเปล่า อะไรไม่รู้นะเนี่ยสาม
เซสได้บอลอุ้ยเจ็บ
บีบี
อินเทอร์เน็ต สาม บี บี
นะ
ที่บอดแบน
ดีบอดแบนอ่าโอเคลอง
มันช้ำจริงๆนะฮะโดนสไลด์ลูกนี้
ชูสูงๆดู
เวลาทีมเราเจ็บก็พี่เห็นน้องๆหลายคนนะก็ไปด่าฝั่งตรงข้ามเขาทำทีมเจ็บจริงมันแรนดอมนะมันอยู่ที่
คือ frame คือ frame rate
มันอยู่ที่ตัวนักเตะครับ
frame rate มันก็นะ
นักเตะคนนี้จะมีพลังแฝงที่ประมาณว่าบาดเจ็บง่าย
เดี๋ยวก็ดีไม่ดีมันเป็น กล้องโทรศัพท์นะครับมันไม่ได้มีไว้บันทึกวิดีโอโดยเฉพาะนะก็ขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะ
เวลาปะทะก็จะแบบเจ็บอย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นกฎ ระบบของเกมนะ
นะครับ
ไม่มีใครอยากให้ทำให้เจ็บ
โอเคไปไหนดี มีพี่แว่น
ก็ขอโทษขอโพยกันไป
พี่แว่นกับ บี บี เอ็ม จะอยู่
แล้วลูกนี้มาด็อกมาโอ้โห
ตรงนู้นนะครับ ตรงเนี่ย
เผลอแป๊บเดียวนะฮะไอ้แมลงสาบครับเปลี่ยนตัวมาสัมผัสแรกคือสัมผัสอันยิ่งใหญ่นะฮะ
เห็นถ้าเห็นป้ายฟีฟ่าสามตรงนะฮะแล้วเรา แล้วตรงข้างล่างบริเวณนั้นนะครับ
นี่ครับ ได้บอล
มันจะเป็นซุ้มของทีมงานที่เอาไว้พากนะ
ยิงเลยนะฮะ
เออ
โอ้โห
โอเคเปลี่ยนตัวเปลี่ยน
เนเฟสก็ไปพักนะครับเจ็บครับ
เปลี่ยนตัวนักกีฬาครับ
เอายาย่าตูเร่เวิลด์มาครับ
เห็นไหมไม่เห็นอะไปฮะ
ผู้เล่นที่สามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งจริงๆนะฮะตูเร่เวิลด์ครับกองหลังได้ทั้งกองหน้า
ออกออกไปไหนดิ อ่าออกออก ออก เดินออกไปออกไป
เกมก็กลับมาอ้าว อะไรขึ้นครับ นายก
ไม่ใช่ก็อยากให้
ดีเป็นป๊อตครับได้บอล
ถ้าเป็นที่มืดแล้วก็แสงจอคอมพิวเตอร์นี่คือกระตุกเลยนะ เออ
ไม่ไปพูด
ฮะ
โยนนะมาไม่ถึงครับ
กล้องเลย
เบียร์ลอนโซ่
ฮะ
กองกลางยุคดูนะ
ของกิน ของแถม
ตายแล้วเกือบ
ของเล่น ไม่ต้องก็ได้
แรง
เออตรงนี้มัน เออตรงนี้มันก็ยังลื่นๆอยู่นะ ถ้าเรามองจากตรงนี้จะเห็นฟีฟ่า แต่ตัวมันจะขาวๆหน่อยนะ เป็นก้อนเลย
เข้าใจว่าพักบอลนะต้องบอล
<laughs> นะตรงนี้ก็ บอกไปแล้วลงทะเบียนงานอ่ะ มี Acer อะไรเนี่ย
จ่ายผิด ซาบิลองโซ่ครับดีมาเรียอีกครั้งนึงฮะ
เออมันมีหมี มันมี
ไปฟัง
มันมีแพนด้า
ได้
เออ มันมีไหนวะแพนด้า
ดีมาเรีย
ไออะไรนะ ไอแพนด้าแพนด้าโมเนียมที่เป็นอวตาร
จ่าย นะฮะแล้วดิมาเรียคืนไหมไอคอน
อามันด้าแพนด้านะฮะ
นะฮะตอนนี้ โมซาร์ทครับเกม
อยู่ไหนวะอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ
อยู่ด้านโน้นอยู่ด้านโน้น
โยกมีโยกสองที
อ๋อ ตอนแรกก็เคยถ่ายรูปนะแล้วตอนนี้เอ้ย
ได้ครับยายาตูเร่
ยังไม่ได้ถ่ายนะ เดินผ่านเฉยๆ
เร่จ่ายมีพื้นที่ครับอองรี
ตะกี้ก็ไปขวางทางเขานะ โทษค่ะ ขอทางเดินหน่อยฮะนะ
ยุค โดนแซะโดยริโอเฟอร์ดินานด์นะฮะ
ตกใจหมดเลยใครมาเอาไม้มาตบหัวนะเออไม่ใช่นะ
เฟอร์ดินานด์จ่ายเอเดนฮาซา ฮาซาก็โดนแย่ง
เฮ้ย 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 เกอ เกอ ไม่ใช่ โอเคก็ มีอะไรไหมก็ มันก็จะมีการจับฉลากก็ไปดูได้ที่ stream กาลีนานะ อย่ามาดูตรงนี้นะครับ <laughs> ครับก็ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามด้วย แล้วก็รับชมด้วยนะ ไม่รู้จะบอกทำไม บอกไว้ก่อน เอ้ย ไม่ได้ cast เกมครับ ไม่ไม่ต้องพูดประโยคนี้ก็ได้ แค่ แบบว่า เอ้ย ไม่มีแล้วละ งั้นขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออแล้วกัน
<laughs>